ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ คำทำนายในคลิปนี้จะเป็น เอ่อ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะ แล้วก็โฟกัสไปกับที่ความสัมพันธ์กำลังมีปัญหากันอยู่ คุณอาจจะทะเลาะกันงองแงงกันนะคะ ดูแล้วไม่ค่อยหวานฉ่ำไม่เอาใจใส่อะไรกันเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังไปต่อได้หรือเปล่านะ ต้องแก้ไขต้องยังไงบ้างนะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จะแก้ไขยังไงเนาะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ Hermit นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ หรือไม่นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ ห้า ปี สิบ ปี หรือว่าน้อยกว่า ห้า ปี สิบ ปี อะไรแบบนี้นะคะ พอมันมีอายุแบบห่างกันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ เอ่อ แต่ละเจนนะคะ ทัศนคติความคิดเนี่ยมันก็ต่างกันนะคะ อืม นะ นี่ก็หนึ่งปัญหาของคุณแล้วนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เจ็ดดาบค่ะ เจ็ดดาบเนี่ยมันออกแนวแบบว่าใครสักคนนึงนะคะ ไปทำลับหลัง เออ ไปทำลับหลังอีกคนนึง เออ อ่ะ อย่างเช่น อย่างเช่น เขาคนนี้นะคะ อาจจะแอบไปเที่ยว หนีเที่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกคุณ อืม นะ เออ มันก็มีในเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจ ไว้วางใจกันใช่ไหมคะ อ่ะ หรืออีกอันนึงนะคะ เขาคนนี้อาจจะไปแอบคุยกับคนอื่นนะ เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ อืม นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ แปดดาบนะคะ แปดดาบเนี่ยคืออยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัด กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ บางทีตัวคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ เอ่อ มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้ว เอ่อ ตัวเราอ่ะ ก็รักเขาไปแล้วอะเนาะ เออ แต่ก็ ก็รู้สึกว่า เอ้ย ทำมันไม่ชัดเจนเนี่ย เราควรออกมาไหม เออ ก็ออกมาไม่ได้อีก ก็เพราะว่าเรารักเขา เราก็เลยยังคงอยู่ เออ มันเป็นอารมณ์นี้ พยายามปิดหูปิดตาอยู่เนี่ยค่ะ อืม นะ หรือไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะหมายถึงว่า คนคนนี้ คนที่คุณคุยอยู่อะ มักจะนำพาปัญหามาให้คุณคิด คุณแก้ไขอยู่ตลอดเวลา นะคะ อืม ไม่ยอมแก้ไขเอง มาให้เราแก้ไขซะงั้นเนาะ เออ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Queen of Swords ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่ แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่ใบนี้นะคะ เขาคนนี้อาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะ เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่ายนะคะ แล้วก็ดูจากรูปนะคะ กวางคิดว่าเป็นคนที่ปากร้ายคนหนึ่งเลยนะ เออ ปากร้ายใจดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ปากตรงกับใจหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าปากร้ายละกันนะคะ เออ บางครั้งบางคราเนี่ยเขามักจะพูดอะเชื่อเฉือน เออ พูดแบบแทงเข้าไปข้างในนะคะ ให้เรารู้สึกแบบเจ็บปวดชอกช้ำระกำใจด้วยคำพูดของเขาแค่ไม่กี่คำนั่นเองนะคะ เออ นะ หรือบางครั้งเขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นการที่แบบร้ายแบบไม่มีเหตุผลก็ได้ อยู่ๆมันก็ร้ายอ่ะ เออ อยู่ๆมาก็วีน ดราม่ามาเลย เป็นอะไรอ่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่กวางพูดไปสามารถสลับฝั่งกันได้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่ขี้วีน เออ อะไรเนี่ย ขี้วีน ผิดปกติหรืออะไรแบบนี้นะคะ นะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราวีนนะ เราก็อาจจะต้องแบบ เออ สงบตินิดนึง พุทโธ ธัมโม สังโฆ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเอาหน้าไปมองไว้ที่อื่นก็ได้ ไม่ต้องไปมองหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันจะปรี๊ดมากขึ้นไปอีกเนาะ ต่อมาค่ะ ไพ่ Strength ค่ะ กวางคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อดทนกันมาเนิ่นนานแล้ว ใช่ไหมเอ่ย อาจจะคบกันมานาน อืม นะคะ แล้วก็มันจะ มันอยู่ในจุดที่แบบต้องอดทนด้วยกันแล้วอะ อืม ความรักมันอาจจะน้อยลงไปก็ได้ มันเปลี่ยนเป็นความอดทนและความเคยชิน เออ เออ แล้วตัวคุณก็ยังคงสตรองอยู่นะ เออ ก็คิดว่าตัวคุณก็ยังคงสตรองในการที่จะจัดการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าบางครั้งบางคราคุณก็รู้สึกเหนื่อยกับตัวเขาเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่มีความคืบหน้า ไม่มีการพัฒนาชีวิตอะไรเลยนะคะ นะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันยังคงไปต่อได้หรือเปล่า อันนี้คือ keyword เนอะ ว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้หรือเปล่า คุณอยากจะรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่ สิ่งที่รออยู่เนี่ย มันเสียเวลาหรือเปล่านะ เพราะว่าบางคนที่อยู่อาจจะอยู่ในรูปแบบที่ว่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอ่ะ อืม นะ ถ้า ถ้า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ เอ่อ กวางก็ยังพอเข้าใจได้เนอะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แต่คนที่เป็นคู่กันแล้วอ่ะ เป็นแฟนกันแล้วอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอ่ะ อันนี้มันดูแปลกๆนะ เออ คือ คือมันยังไงอ่ะ คือมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป มันไม่เรียกว่าแฟนแล้วอะไรแบบนี้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่อะไรเนี่ย <laughs> แปดไม้นะคะ แปดไม้เนี่ย กวางคิดว่า ให้ดูไพ่ก่อน แปดไม้เนี่ย มันดูเหมือนกำแพงใช่ไหมคะ เหมือนกำแพงเนาะ อืม คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาคนนี้มีกำแพง อืม มีกำแพงซ่อน ไม่ใช่มีกำแพงซ่อน มีกำแพงระหว่างคุณกับเขา เออ เมื่อก่อนเขาอาจจะบอกคุณเนี่ยค่ะ ว่าวันนี้ไปนี่ วันนี้ไปนั่น เออ เธอทานอะไรหรือยังหรือไง แต่พอเวลาผ่านไปอ่ะ เรื่องเหล่านี้มันหายไปอะค่ะ เขาไม่มาบอกคุณอีกแล้วค่ะ ว่าวันนี้ฉันไปเซ็นทรัลนะ วันนี้ฉันไปพารากอนนะ อะไรแบบเนี้ย เขา เขาไม่บอกอีกแล้วค่ะ ซึ่งเราก็กลายเป็น เอ้ย แก วันนี้เราไปคนนอกหรือเปล่าอ่ะ ทำไมเขาชอบทำอะไรที่มันลับหลังเราเหลือเกินนะคะ แล้วเขาไปกับใคร ทำไมเราเข้าไม่ถึงตัวเขา ทำไมเขาเริ่มชาชินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ้างเอ่ย ต่อมาค่ะ มีไพ่ แต่จริงๆอ่ะ ไพ่แปดไม้ กวางก็คิดว่าตัวคุณเนี่ยก็ยังอยากที่จะไปต่อนะ อืม ยังอยากที่จะไปต่อกับคนนี้ แต่อะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะคะ ไปต่อไม่ไปต่อ อันนี้ก็คือตัวคุณเท่านั้นที่ตัดสินเองค่ะ ต่อมาค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ จะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ ความเป็นธาตุดินค่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณรู้สึกอะไร อืม เขาไม่ค่อยเข้าใจคนอื่นหรอก ออกแนวซื่อบื้อมากกว่า <laughs> วางธาตุดินเองค่ะ เอ่อ ออกแนวซื่อบื้อมากกว่า ดังนั้น ถ้าคุณไม่ได้จับตัวเขามาแบบ เฮ้ย นั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะบอกเธอนะว่า เอ้ย ฉันชอบเธอ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อยรู้หรอก เขาจะแบบ อืม เขาจะคิดอย่างอื่น คิดนู่น คิดนี่ เกี่ยวกับธุรกิจเขา เกี่ยวกับการวางแผนชีวิตเขา หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ แล้วเขาก็จะออกแนวเฉยๆด้วยค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ เมื่อกี้ไพ่มันต่างกันมากเลยเนาะ ธาตุดินกับธาตุน้ำ อืม บางทีคุณอาจจะไปเจอใครที่เป็นธาตุดิน ธาตุดินที่แบบคุยด้วยแล้วก็เข้าใจยาก คุยไปแล้วก็เหมือนคุยกับกำแพง นิ่งๆ เฉยๆ เฉยๆ เมื่อก่อนก็เหมือน เหมือนทำ เมื่อก่อนก็เหมือนแบบทำท่าจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเรานะคะ แต่พอหลังๆก็ กลับมาเป็นสภาพเดิมนะ ด้วยความที่เป็นธาตุดินมันมีความหนักแน่นนะคะ มันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแปรรูปอะไรนะคะ ส่วนความที่เป็นธาตุน้ำเนี่ย คุณอาจจะกังวลในที่ว่าเขาอะชอบเจาะแจ๊ะ โอ้ ทำอะไรลับหลังเจาะแจ๊ะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบหยอดค่ะ นะ เออ จะหยอดแบบน้ำเน่าไม่น้ำเน่าก็ไม่รู้ละค่ะ แต่ว่าก็คือเจอใครแล้วก็ชอบหยอดนะคะ อันเนี้ยนะ คุณเจอใครอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอ มาต่อค่ะ ลืมเปิด Airplane Mode อ่ะ มีคนโทรเข้ามาเยอะแยะเลย เดี๋ยวกวางจะต้องซื้อเบอร์เพิ่มอีกแหละ อ่ะ มาดูกัน มาดูกัน ว่า ปัญหาที่คุณมีเนี่ยจะคลี่คลายไหม กวางขอดูปัญหาก่อน ดูปัญหาก่อน อ่า ปัญหาคุณคือ lack of communication ก็คือไม่ค่อยได้พูดคุยกัน หนึ่งเหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้ อ่า Page of Swords ค่ะ คิดว่าจะได้กลับมาคุยกันอีกแล้วนะ เออ ดีอยู่ ดีอยู่ สี่ถ้วย อันนี้สี่ถ้วยเนี่ยหมายถึงตัวคุณค่ะ คุณอย่าไปคาดหวังค่ะ อย่าไปคาดหวังว่าการที่คุยกับเขาแล้ว โอ้ มันจะต้อง ดีมากแน่เลย เขาจะต้องเข้าใจในครั้งเดียวเลยอะไรเงี้ย แต่บางคน ถ้าบางคนอาจจะแบบ ดูแล้วซื่อบื้อนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะต้องหลายรอบนิดนึงอะค่ะ นะ อืม อย่าไปคาดหวังมากเกินไป เอาแค่แต่พอดีนะคะ อืม ต่อมาค่ะ ว้าว สองไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้ยังคงมีอนาคตอยู่นะ นะ เห็นไหม ยังมีอนาคตอยู่นะคะ ยังไปต่อได้ค่ะ มีเลขหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยมีอนาคต เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่ นะ ดังนั้นกวางขอ confirm ค่ะ ว่าคุณผ่านเดือนนี้ไปได้นะ ผ่านเดือนนี้ไปได้นะ อะไรที่ว่าดีอ่ะ เรารับเอาไว้ อะไรที่มันไม่ดีอ่ะ โยนทิ้งถังขยะไปค่ะ ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปสนใจเนอะนะ แล้วก็นี่ก็เป็นดวงโดยรวม ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวาง กวางก็แนะนำค่ะ มาจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะนะ โดยที่มีชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขา เออ เรียงมาเลยค่ะ คนคุยมีกี่คน เอามาให้กวางดูให้หมดเลย กวางดูได้นะคะ อ่ะ มาดูกันนะ The World นะคะ The World The World แล้วก็สิบไม้ค่ะสิบไม้ อย่าไปแบกรับอะไรต่างๆมาเนอะถ้าเกิดว่าเราได้พูดไปแล้ว เราได้คุยไปแล้ว ก็คือให้มันจบไป ไม่จำเป็นต้องมาแบกรับความรู้สึกของเขาอีก สมมุตินะ สมมุติ สมมุติว่าคุณคุยกับเขาอยู่ แล้วคุยชี้แจงธุรกงธุรกิจหรืออะไร ให้ไปรับลงไปรับลูกอะไร แล้วเขาทำหน้าแบบ มีจิ๊ดใส่ มีจิ๊ดใส่ เออ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร เราก็เดินเชิดหน้าหนีไปก็แบบ ก็เรื่องของมึง อันนี้คือหน้าที่มึง เออ จบ เออ แค่นั้นเองนะคะ อืม ไพ่ The World ก็หมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังคงไปต่อได้นะ แต่ว่ามันก็ยังมีเหนื่อย มีอะไรบ้างนะคะ นะ อืม ห้าเหรียญ แล้วก็ตามด้วย Queen of Pentacles ตัวคุณกับตัวเขาอะก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน ใกล้เคียงกันนะ เออกวางจะบอกว่าถึงแม้คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปธาตุไฟ เป็นธาตุดิน เป็นธาตุอะไร แต่ว่าตัวคนเราอะมันจะมีครบทั้งสี่ธาตุเลยนะ ตัวคนเราอะจะมีครบทั้งสี่ธาตุเลยอ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างกวางเนี่ย ลัคนาเมษใช่ไหมคะ ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ดาวต่างๆเนี่ยของกวางอ่ะจะไปลุมมาตุ้มอ่ะจะอยู่ธาตุไฟ ดังนั้นกวางจะเป็นคนธาตุไฟมากกว่าราศีมังกร เออ มังกรมันคือดินไง เออ นะคะ แต่ต่างกับแม่กวาง แม่กวาง เออเป็นลัคนาเมษนะคะ นะ แล้วก็เป็นชาวราศีกัน แต่ว่าดาวทั้งหมดเนี่ยไปรุมมาตุ้มอยู่ที่ธาตุดิน เขาก็จะมีความเป็นธาตุดินมากกว่าธาตุไฟ อันเนี้ยสามารถมาค้นดูได้กับกวางนะคะ หรือว่าจะไปเปิด birth chart เอาเองก็ได้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ กวางขอดูก่อนนะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ หกเหรียญอยากจะดูแล take care จ้า Magician นะคะ อยากจะดูแล take care คิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงคุณมาก อืม คิดถึงคุณมาก แล้วก็เนี่ยสิบดาบ เขาก็รู้สึกผิด รู้สึกแย่ในการที่จะแทงข้างหลังคุณนะ ในการที่ทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ เออ เขาก็รู้สึกแย่ลองขออีกนิดนึงค่ะ อืม King of Coins นะคะ เฮ้ย ไพ่อันนี้มันไปหรือยังวะ King of Coins อ๋อ ยังเนาะ เออ กวางงง King of Coins เนี่ย มันมาคู่กับ Queen of Coins แสดงว่าคุณสองคนเนี่ย เป็นคนที่คู่กันแล้วนะ คู่กันแล้วมีนิสัยคล้ายๆกัน อะไรเหมือนๆกันนะคะ คนคู่แล้วมันไม่แคล้วกันหรอกนะคะ คุณขา เนาะ อ่า อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อความในใจกันดีกว่านะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะคะ ช่วงนี้กวางจะมีแบบปัญหาพูดไม่ทัน ไม่ใช่พูดไม่ทัน พูดแล้วหายใจไม่ทัน แล้วเหนื่อยมากๆ เราก็จะผะอืดผะอม บางทีกวางเปิดคลิปมาแบบหน้าแดงจมูกแดงไปหมดเลยเนี่ย ก็คือเหมือนแบบจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไร อืม นะ ทานยาแก้อาเจียนอยู่ อ่ะ มาดูกันค่ะว่า หนึ่งใบค่ะ เขาถามว่าคุณน่ะไปไหนมา คุณไปไหนมา อืม คุณไปไหนมา อันนี้มันก็ตีได้ได้หลายความหมายนะคะ ว่าบางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะทิ้งเขาไปแล้วนะคะ เออ บล็อกเขาไปแล้ว แล้วตัวเขาก็ยังคิดว่า เออ คุณอยู่ไหน ทำ คุณหายไปเนี่ย ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยปั่นป่วนเนอะ อืม When I think about what matter the most to me, you are always top of my list. เขาบอกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดของเขานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ เขาอยากให้คุณตัดสิ่งอื่นๆออกไปได้เลยค่ะนะ ใครที่มาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ คนรอบข้างที่ไม่ใช่ตัวเขาอะนะ เออ ตัดออกไปได้เลย อีมือที่สองที่สามนะคะ เออ คุณคือ number one นะคะ well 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 ต่อมานะคะ อืม บางครั้งบางคราเนี่ยค่ะ เออ เขาก็อยากที่จะได้เวลาได้คิดได้พักหัวใจบ้างเหมือนกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ อืม เขาบอกว่าคุณรู้ไหมเวลาที่คุณทำอะไรก็ตามเนาะ คุณเนี่ยอยู่ในสายตาเขาเสมอนะ คุณอยู่ในสายตาเขาเสมอ ป้าโทนะ รถอยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดือนพฤษภาเนาะ ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อให้เราได้เตรียมตัว เพื่อเราจัดการชีวิตง่ายๆนะคะ นะ เอ่อ ทุกคนฝากดู ดูหน้าปกก่อนนะคะ หรือว่าดูแคปชั่นก่อนนะ ว่า เออ เป็นช่วงระยะเวลาไหนอะไรยังไง เพราะเดี๋ยวคนอาจจะว่ากวางว่า เฮ้ย ทำมาบ่อย ทำ เออ ทำมาบ่อยแล้ว เออ เดี๋ยวมัน จริงๆแล้วมันมีเวลา มันมีเวลาบอกนะคะ ดูที่เวลาบอกนะคะ อ่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกวางด้วยนะคะ ต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะ บ๊ายบาย